ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่นักชมคลิป โดยทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ นับจากนี้ไป พวกท่านจะได้รับชม การถ่ายทอดคุณงามความดี แสงธรรมทุ่งเศรษฐีคนทำดี Channel เดินทางมาถึง EP ที่ 37 หรือตอนที่ 37 ก็จะเป็นการถ่ายทอดคุณงามความดี หรือว่าความรู้ในเชิงรุก แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้น สะท้อนสังคม สะท้อนบุคคล สะท้อนสถานที่ สะท้อนโลก โลกของเรามีโรคที่เรียกว่าโควิดในช่วงนี้ ตอนนี้ต้องเทศตามสถานการณ์โควิด -19 คือลมพิษที่ไปเกาะไปเกี่ยวตรงไหนก็จะเกิดพิษเกิดขึ้นในร่างกาย ดังนั้นโควิด -19 คือปัจจัยหลักที่ทำให้ทุกอย่างมันง่อนแง่นคลอนแคลนทำให้ระบบเศรษฐกิจหวั่นไหวง่อนแง่นคลอนแคลนเศรษฐกิจที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ ก็คือความไม่ดีไม่งามที่กลุ่มคนได้มีบริษัทห้างร้านต่างๆ และก็มีพนักงานต่างๆที่ทำงาน บางคนก็ถูกปลด ระหว่างตอนที่มีโรค โรงงานปิดบ้าง หรือว่าปลดพนักงานบ้างทำให้อัตราของการตกงานมีเยอะ พอการตกงานมีเยอะก็ให้ระบบเศรษฐกิจของภาษีของทางหลวง หรือหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับราชการ หรือสิ่งต่างๆที่หลวงได้ครอบครอง ก็เกิดการขาดดุล และบริษัทห้างร้านต่างๆ ก็ปลดพนักงาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าทางหน่วยงานหรือว่าทางหลวง ได้ประกาศห้ามกลุ่มพนักงานเข้าทำงาน หรือให้พนักงานออกจากบริษัทที่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ที่จะทำให้โควิด -19 มันแพร่กระจายได้ ดังนั้นขอโอกาส ดังนั้น โควิด -19 เขาชอบ กลุ่มคน ที่มาเกาะแกะมาเกาะเกี่ยวกันเยอะๆจึงทำให้เชื้อโรคตัวนี้มันแพร่ได้ไว ดังนั้นพระอาจารย์เองก็ขอเป็นคนคนหนึ่ง ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ โควิด -19 ทำไมจึงออกมาพูด พระอาจารย์เองก็ไม่ใช่หมอไม่ใช่อะไร แต่มีการศึกษาทาง YouTube มีการศึกษาทางสื่อต่างๆและก็พิจารณา พระอาจารย์เองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพรเหมือนกัน และอาการต่างๆของโรค พอที่จะคาดคะเน ได้ว่าโควิด -19 คือแก๊สอย่างแรง หรือเรียกว่าลมพิษอย่างแรง ไปทำลายปอดซึ่งเข้าทางระบบหายใจ เมื่อกลุ่มคน ได้รวมกันมากๆเมื่อมีคนหนึ่งไอหรือจามหรือพูด แก๊สตัวนี้ก็จะออกมาแต่ไม่แรง เมื่อไม่แรงแต่เมื่อมันเข้าไปในระบบ มันอาศัยความชื้นของระบบของร่างกายเช่นน้ำเช่นหนองเช่นเลือด แพร่กระจายตัวแบคทีเรีย ทำให้แบคทีเรียตัวนี้ ไปทำลายระบบ ทางหายใจ เขาจะเล่นระบบของหลอดลมก่อน เมื่อหลอดลมแห้ง ลมก็ส่ง หลอดลมก็ส่งไปหาที่ปอด เมื่อปอดแห้ง ปอดก็ส่ง กลิ่นไอหรือ DNA ขึ้นไปหาสมอง ทำให้สมองฝ่อ นี่คือการทำลายของโรคโควิด ภาษาเรียก ก็เป็นภาษาของฝรั่ง แต่ที่จะเป็นภาษาไทยก็คือ ลมพิษอย่างแรงนั่นเอง ก็หมายความว่ามันคล้ายๆโรคไข้หวัด ที่ไปทำลายปอด ดังนั้นเคยพูดไว้ที่ EP ต่างๆ ที่เกี่ยวกับฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรช่วยคุณได้ณตอนนี้ นะไม่มีผลข้างเคียง มีแต่จะทุเลาเบาบางลง เพราะว่า โรคไข้มันคล้ายๆกัน แต่ถ้าจะให้ดีให้คุณเคี้ยวใบ สดๆ5ใบและน้ำอุ่นตามครึ่งแก้ว คุณจะได้ภูมิคุ้มกันและโควิด -19 ก็จะทุเลาลง เรา มีความหวังที่จะรอวัคซีนมาจากต่างประเทศ ซึ่งได้ข่าวว่าเดือนกุมภาพันธ์ แต่ที่รักษากันอยู่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่ารักษากันด้วยวิธีไหน ได้ข่าวว่าผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่งที่ถูกโควิด -19 เล่นงานสมุทรสาครอะไรนี่แหละ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ถูกโควิด -19 เล่นงาน ก็เพราะว่าไปพบปะประชาชนที่ตลาดแห่งหนึ่ง และก็ติดโรคโควิดเข้าไป เมื่อผู้ว่ารู้ตัวท่านจึงถูกรักษาแล้วก็ถูกกักตัว แต่ผู้ที่ติดเชื้ออยู่ ยังไม่แสดงอาการ แต่ไปพบปะกับกลุ่มคนอีกมากมาย คุณคิดดูเอาเองว่าโควิดมันจะระบาดขนาดไหน พระอาจารย์ว่าไม่แตกต่างกับโรคหาที่มันกำลังระบาดอยู่ ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันใส่หน้ากากอนามัย ใส่ถุงมือ ล้างมือกินร้อนช้อนกลาง คุณอย่าคิดว่ามันยังไม่มาจังหวัดคุณนะ เพราะว่าคนเราเดินทางอยู่ตลอด ไม่รู้เลยว่าคนไหนติดโควิดมา ดังนั้นหน้ากากอนามัยคือสิ่งที่ต้องพกพาไปนะ แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าเอง ไปกิจนิมนต์ไปสวดมนต์ไปบิณฑบาตก็ต้องใส่หน้ากาก ดังนั้นขอฝากความดีความงามไว้ในวันนี้ ขอติดคำว่ามุทิตาไว้ก่อน ซึ่งมุทิตานี้ก็มาจากพรหมวิหารอันที่สามคือเมตตากรุณามุทิตา มุทิตาแปลว่าพลอยยินดี ตอนนี้จะมุทิตากับใครไม่ได้พลอยยินดีกับใครไม่ได้ ตอนนี้เราต้องช่วยกันเรื่องโควิด -19 นะ ขอฝากฟ้าทลายโจร ซึ่งเป็นสมุนไพรบ้านเรา เป็น signature ก็ว่าได้ถ้าคุณเชื่อในคำพูดของเรา พระอาจารย์ก็ศึกษามาเหมือนกัน ดังนั้นขอฝากคุณงามความดีนี้ไว้ วันนี้ขอฝากโรคโควิด -19 ที่จะต้องถูกทำลายด้วยวัคซีนในอนาคต แต่เบื้องต้นขอให้ฟ้าทลายโจรจงมีบทบาท เคี้ยวสดๆ 5 ใบ แล้วน้ำอุ่นตามครึ่งแก้ว มันขมหน่อยก็ทนเอาเพื่อคุณงามความดี สาธุ